พยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสามราศีดังต่อไปนี้ คือราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีกันย์ สวัสดีครับ พบกับคำทำนายดวงรายเดือน สำหรับเดือนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่สองของปี ยังเป็นเดือนที่ท้าทาย และยังมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตอยู่หลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องงานและการเงิน เราไปดูดวงชะตาแต่ละราศีว่ามีผลกระทบอะไรบ้าง มีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไร และมีสิ่งใดที่ต้องระวังบ้างในเดือนนี้ครับ ดวงชะตาในราศีกรกฎ ในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ คุณมักจะโชคดีในเรื่องต่างๆอยู่เสมอ เรียกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ ก็พยากรณ์ได้ว่าเดือนนี้กุศลผลบุญที่คุณได้สั่งสมมา ทั้งในปัจจุบันชาตินี้ และในอดีตชาติ ผลบุญจะมาช่วยให้คุณประสบพบเจอ สิ่งดีๆอย่างไม่คาดฝัน หากชะตาชีวิตของคุณตกอยู่ในอันตราย เจอเหตุการณ์คับขัน หรือน่าหวาดเสียว คุณก็จะรอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิด หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เหตุการณ์เลวร้าย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยดี คนที่คิดร้าย มุ่งร้าย มุ่งทำลายชีวิตคุณ ก็จะทำอะไรไม่ได้ เหมือนมีเกราะคุ้มครอง ป้องกันภัย ชะตาชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น ไม่มีสิ่งใดมาแผ่วผ่านได้ และบุญกุศลที่คุณได้ทำมา ก็ยังช่วยหนุนนำ ในด้านโชคลาภเงินทองแก่คุณด้วยในระยะนี้ครับ ก็ส่งผลให้คุณจะมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาจากหลายทาง ทั้งที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ และจากลาภลอยที่อยู่ๆก็จะมีเข้ามาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน เช่นคุณอาจจะถูกหวย ถูกรางวัล ได้เงินก้อน หรือได้ของขวัญของกำนัล สิ่งของมีค่า ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ใครที่ไม่ค่อยได้ทำบุญทำทาน โชคก็อาจจะน้อยหน่อยครับ ตามกำลังบุญที่ทำ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากที่จะดวงดี มีโชคอยู่เป็นประจำ ลำพังอาศัยดวงอย่างเดียวคงไม่พอแล้ว ต้องอาศัยการเสริมดวงร่วมด้วย จึงจะเห็นผลชัดเจนขึ้น ซึ่งวิธีการเสริมดวงให้ตัวเอง ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับ หลายคนก็คงเคยทำกันมาก่อนแล้ว เพียงแต่ที่ยังไม่เป็นผล ก็เพราะว่ามันขาดความสม่ำเสมอนั่นเอง เพราะเรื่องของบุญบารมี มันต้องอาศัยระยะเวลา สั่งสมบุญ อาศัยความสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง จึงจะเห็นผลดี การที่คุณเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดไม่ต่อเนื่อง กำลังบุญมันก็จะเบาบางไม่เข้มแข็ง บทเวลาที่คุณโชคร้าย หรือว่ามีเคราะห์เกิดขึ้น คุณก็ต้องรับเคราะห์ไปเต็มๆไม่มีอะไรมาช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แต่ถ้าคุณสั่งสมบุญอยู่เสมอ เคราะห์กรรมต่างๆจากหนักก็จะเบาบาง จากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนมีกรรมเรื่องโรคภัยเจ็บป่วยเป็นประจำ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น บางคนมีกรรมเรื่องงาน ทำงานที่ไหนไม่ได้นานเดี๋ยวก็มีศัตรู เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนงาน หรือบางคนมีกรรมทางด้านโชคลาภเป็นคนอับโชคไม่ค่อยจะมีโชคเหมือนคนอื่น หาเงินหาทองก็ยากลำบาก เงินทองไม่ค่อยมีเป็นต้นครับ กรรมมันจึงต่างกันไป เพราะฉะนั้น ก็ควรหันมาเริ่มสะสมบุญกันตั้งแต่ตอนนี้ครับ ซึ่งการทำบุญทำทานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวาย เพียงแค่ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรเป็นประจำ มีบุญที่ไหน ก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับเขา ละบาปละกรรมชั่ว มันทำแต่กรรมดี มีจิตเป็นกุศล ไม่คิดร้ายใคร หลักๆเท่านี้ก็เป็นการเสริมดวงเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองได้ดีมากแล้วครับ ก็ขอฝากเอาไว้ครับให้เน้นทำบุญเสริมดวงเยอะๆในระยะนี้ และชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ ส่วนทางด้านการงานการเงิน เดือนนี้เกณฑ์ชะตายังอยู่ในระดับที่ดี การงานยังมั่นคงก้าวหน้าดี การเงินก็อยู่ในจุดที่จะมีเงินมีทองเข้ามาอยู่ตลอดมาจากหลากหลายทาง โชคลาภก็เด่นด้วยเงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็จะมีเข้ามาให้หมุนกันได้คล่องตัวทีเดียว ส่วนเรื่องการงานก็จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนลักษณะการปฏิบัติงานใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น เป็นช่วงที่ต้องปรับตัวเรื่องงาน เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ และใครที่คิดจะเปลี่ยนงานสมัครงานใหม่ ระยะนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสที่ดีครับ ที่จะได้งานทำโดยเร็วไม่ต้องรอนาน รวมถึงคนที่ตกงานด้วยที่จะได้งานทำเช่นกันครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในระยะนี้ หากคุณต้องเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัด คุณต้องวางแผนและเตรียมพร้อมให้ดีทั้งในเรื่องของเส้นทางสภาพรถวันเวลานัดหมาย เพราะต้องบอกว่าการเดินทางระยะนี้บางขณะ มันมักจะเจอปัญหาอุปสรรคอยู่บ่อยๆ ไม่ราบรื่นไม่ค่อยเป็นดังใจ มีบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวาง มีเหตุไม่คาดฝัน ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน พยายามอย่าเดินทางกลางคืนถ้าไม่จำเป็นครับเพราะอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับในระยะนี้ ส่วนทางด้านสุขภาพ เดือนนี้ก็ต้องฝากเตือนอีกเช่นกันสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หาย ซึ่งโรคประจำตัวเรื้อรัง ก็อาจจะไม่ใช่โรคที่หนักหนาอะไร เพียงแต่บางครั้งมันก็สร้างความรำคาญให้กับชีวิต อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้อาหาร หรือโรคปวดหัว ไมเกรน ระยะนี้อาการต่างๆ อาจจะกำเริบขึ้นได้ จึงควรต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น และเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงขึ้นอยู่เสมอ ด้วยการออกกำลังกาย กินผักผลไม้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงในเดือนนี้กันบ้าง ระยะนี้ดวงมีเกณฑ์เดินทางบ่อย และเดินทางก็จะมีโชคด้วย ถ้าหากคุณได้ผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะเข้าไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆ ไปขอโชค ขอลาภ ขอสิ่งดีๆ อาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ จะช่วยส่งเสริมให้มีโชคมีลาภดียิ่งขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นในช่วงระยะนี้ครับ ดวงชะตาในราศีสิงห์ ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นอีกเดือนที่ดวงมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางอยู่เป็นประจำ เพราะต้องมีเรื่องให้ต้องไปติดต่อธุระต่างๆอยู่ตลอด อาจจะมีคนมาขอไหว้วานให้เป็นธุระให้ หรือไปติดต่อธุระส่วนตัว เรื่องการงาน เป็นเดือนที่จะรู้สึกคึกคักกระฉับกระเฉง มีพลังในการทำงาน ทำกิจการต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็ว เดือนนี้การทำงานต่างๆ จึงเป็นไปอย่างก้าวหน้าขึ้น งานต่างๆ มีความคืบหน้ามากพอสมควร เดือนนี้ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำอย่างจริงจังขึ้น หลังจากที่เดือนมกราคมที่ผ่านมา อาจจะยังไม่เข้าที่ลงตัวสักเท่าไหร่ เพราะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน หรือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ยังไม่นิ่งเท่าที่ควร มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แต่พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ ทุกๆอย่างก็จะกลับมาเข้าที่ขึ้น หลายอย่างเริ่มจะลงตัวในทุกๆด้าน ต่อจากนี้สิ่งต่างๆ ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มองเห็นเส้นทางที่ชัดเจน รู้แล้วว่าชีวิตจะไปทางไหน อย่างหลายคนที่ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพการงานเยอะพอสมควร บางคนก็เปลี่ยนไปแบบไม่เหลืออาชีพเดิมอยู่เลย อย่างเช่นว่าบางคนลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัว มาทำอาชีพอิสระ นายหน้าตัวแทน หรือทำงานด้านออนไลน์ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตทีเดียว ที่ดูแล้วจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนงานเท่านั้น แต่ยังต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ไปจากเดิมอีกด้วย หลายคนอาจจะไม่ต้องตื่นแต่เช้า รีบเดินทางไปทำงานอีกแล้ว เพราะเป็นนายตัวเอง บริหารจัดการเวลาเองได้ กลับกันก็มีหลายดวงชะตา ที่เลิกทำธุรกิจแล้วกลับมาสมัครงานใหม่ ก็เป็นจุดเปลี่ยนชะตาเช่นกัน แต่ไม่ว่าใครจะเลือกเส้นทางไหน เดือนมกราคมที่ผ่านมา ภาพรวมดวงหลายอย่าง ยังไม่ค่อยเข้าที่ลงตัวสักเท่าไหร่นัก แต่มาเดือนนี้หลายสิ่งหลายอย่าง ก็เริ่มจะเข้าที่ขึ้น และจะเริ่มเดินหน้าชัดเจนมากขึ้น ก็ขอเอาใจช่วยครับสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองกันต่อ เดือนนี้เรื่องรายจ่ายหนักๆไม่ค่อยมีแล้ว ก็สบายใจหายห่วงกันไปได้เปลาะหนึ่งครับ เงินทองที่เข้ามา ก็จะมีเหลือใช้จ่ายได้มากขึ้น ถือเป็นเรื่องที่ดีที่การเงินจะไม่ค่อยติดขัดมีปัญหามากนักในเดือนนี้ครับ แถมยังจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทางอีกด้วย ซึ่งถ้าใครขยันทำงานหลายๆงานพร้อมกัน อย่างบางคนเลิกงานแล้วก็ไปรับจ็อบต่อ ขยันแบบนี้ก็รับรองว่าไม่อดตายครับ แถมยังจะมีเงินเหลือเฟือ มาใช้จ่ายตามที่ต้องการมากขึ้นด้วย ดวงการเงินเดือนนี้ก็จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ และจะดีขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนสงกรานต์ทีเดียว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเรื่องทองมากนักครับ เพราะยังไงแล้ว ดวงทางด้านนี้ของคุณก็ยังเข้าเกณฑ์ที่ดี ไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่อะไรมากนัก และจะค่อยๆมีเข้ามาเพิ่มขึ้น ไปจนถึงเดือนเมษาทีเดียว หรืออาจจะต่อเนื่องไปจนถึงกลางปีเลยก็เป็นได้ ในสำหรับบางดวง ที่มีพื้นดวงดีอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ก็อาจจะได้ลุ้นดวงดีไปถึงกลางปี เงินทองจะเข้ามาดีแบบนี้ตลอดครับ ทำอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง ลงทุนทำอะไรก็เห็นความก้าวหน้า ถึงแม้ช่วงเริ่มต้นอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนัก ในด้านของรายได้กำไรหรือว่าผลตอบแทน แต่ว่าในระยะยาว สามเดือน หกเดือน หรือว่าหนึ่งปี จะเห็นผลชัดเจน เพราะการลงทุนในช่วงนี้ต้องใช้เวลาพอสมควร จะใจร้อนไม่ได้ และมีอีกเรื่องที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ คือตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เรื่อยไปจนถึงหลังเมษายนของปีนี้ ดวงโชคลาภโดดเด่นมากที่สุดครับ เป็นช่วงที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันอยู่บ่อยๆ ก็เรียกว่าระยะนี้โชคเข้าข้าง ทำอะไรก็โชคดีครับ หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง จะเป็นระยะที่เงินทองจะไหลมาเทมา มาจากทุกที่ทุกทาง มาจากแหล่งต่างๆ ที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาเกินความคาดหมายทีเดียว รวมถึงดวงก็ยังมีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยถูกรางวัล มีโชคลาภ มีเงินก้อนเข้ามาให้เห็นในระยะนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กังวลเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ในตอนนี้ ก็ใจชื้นขึ้นได้แล้ว เพราะอีกในไม่ช้า คุณก็จะโชคดีแล้ว เลิกเครียด เลิกกังวล แล้วหันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หาเงิน แสวงหาเงินทอง ให้เพิ่มพูนขึ้นกว่าเดิม เพราะดวงกำลังมา ฟ้าเปิดทาง จังหวะนี้ดีที่สุดแล้วครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ต้องระวังเรื่องปัญหาครอบครัวครับ ความขัดแย้งภายในบ้าน อาจจะเกิดเรื่องเกิดราว มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคู่ครอง ญาติพี่น้อง บุตรหลานบริวาร ระยะนี้ก็ต้องอาศัยความใจเย็นและมีสติให้มากครับ โดยเฉพาะเรื่องคำพูดคำจา บางครั้งมันก็เผลอพูดอะไรออกไปแบบไม่ตั้งใจ แต่คนฟังก็เข้าใจผิดไปแล้ว หรือว่าโกรธเคืองเราไปแล้ว ระยะนี้ก็ต้องระวังเรื่องคำพูด การพูดคุยติดต่อสื่อสารกัน ยังไงก็ต้องให้ชัดเจน อย่าให้คิดไปเอง จะได้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ เดือนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลครับ สุขภาพส่วนใหญ่ก็ยังแข็งแรงดี ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรหนักหนาที่ต้องระวัง แต่สิ่งที่อยากฝากเตือนคือ ทางด้านการเดินทาง ใช้รถใช้ถนน ระยะนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางไว้หน่อยครับ เมื่อต้องเดินทางบ่อยๆ ก็อย่าประมาท ต้องมีสติทุกครั้งที่ต้องขับรถขับลา ไม่ว่าจะใกล้ไกล จะได้ลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงในเดือนนี้กันบ้าง เนื่องจากเดือนนี้ดวงการงานมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี สำเร็จราบรื่น ไม่มีปัญหาอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม จะได้ประสบผลสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจ ก็แนะนำครับ ให้เน้นเสริมดวงทางด้านการงาน กิจการ หรือว่าธุรกิจการค้า อย่างการทำบุญเลี้ยงพระ นิมนต์พระมารดน้ำมนต์ในสถานที่ทำงาน เพื่อเป็นการปัดเป่าอุปสรรค สิ่งไม่ดีออกไป การงาน การค้า กิจการ จะได้เจริญรุ่งเรือง หรือใครจะตื่นเช้าหน่อย ไปทำบุญใส่บาตรติดต่อกันสักเจ็ดวันครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงที่ดีมาก หรือจะไปถวายสังฆทานที่วัดก็ได้ แล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย สิ่งใดที่มาคอยขัดขวางจะได้หมดสิ้นไป กิจการงานก็จะได้เจริญรุ่งเรือง ก็ขอแนะนำครับในเดือนนี้ ดวงชะตาในราศีกันย์ ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนอื่นต้องบอกเรื่องดีๆกันก่อนเลยครับ ว่าตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ดวงการเงินจะเริ่มพลิกฟื้น กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง นั่นก็หมายความว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมามากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทองมากขึ้น ทำมาค้าขายจะเริ่มคึกคัก มีกำไร มียอดขายมากขึ้น ก็เตรียมตัวรับทรัพย์ รับเงินกันได้เลยครับ จังหวะดีๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะว่าในเดือนนี้ดวงชะตาโดยรวมได้มาถึงจุดพลิกฟื้นขึ้น จากที่ดวงตกต่ำมานาน ก็จะกลับมาฟื้นตัวขึ้น เป็นจุดพลิกชะตาที่จะส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ในด้านต่างๆ ดีขึ้นตามไปด้วย ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ครอบครัว ความรัก ก็จะปรับตัวไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากที่กำลังจะเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ และจะดีต่อเนื่องไปจนถึงหลังเมษายนหรือว่าหลังสงกรานต์ปีนี้ครับ บางดวงชะตาที่มีพื้นดวงดีหน่อยก็อาจจะดีไปจนถึงกลางปีเลยทีเดียวก็เป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเมษายนหรือว่าช่วงสงกรานต์ จุดนี้น่าสนใจครับ เพราะเป็นช่วงที่ดวงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ระยะนี้เงินทองจะมีเข้ามาไม่ขาดครับ ใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมากมีเงินเหลือกินเหลือใช้ และยังมีเงินก้อนใหญ่ๆที่มีโอกาสจะเข้ามาในระยะนี้ด้วยเช่นกันครับ ก็เพราะว่าช่วงเดือนเมษายนจะมีดวงอีกด้านที่โดดเด่นขึ้นมา นั่นก็คือดวงโชคลาภครับ ที่จะเข้ามาเสริมดวงการเงินอีกแรง นั่นก็แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้โชคมากขึ้น มีลาภก้อนใหญ่ มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นแบบผิดหูผิดตา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ได้ผลกำไรผลตอบแทนอย่างชื่นใจหายเหนื่อย รวมถึงทางด้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับที่จะได้รับอานิสงส์ทางด้านโชคลาภที่ดีเด่นไปด้วย ระยะนี้ดวงเสี่ยงโชคดีเด่นใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสถูกหวยถูกรางวัลสูงทีเดียวครับ และถ้าดูทางด้านภาพรวมดวงทั่วไป นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตก็จะเริ่มคลี่คลายลง เรื่องหนักๆปัญหารุมเร้าต่างๆจะเริ่มหมดไปด้วยตัวมันเอง จะมีทางออกทางแก้ไข ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี รวมถึงอาจจะมีคนมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้จบลงด้วยดี ความเครียดความทุกข์กังวลต่างๆก็จะเริ่มหมดไป กลับมามีความสุขสมหวังมากขึ้น สิ่งใดที่เคยหวังแล้วผิดหวัง ไม่เป็นดังใจที่ต้องการ ก็จะเริ่มเปลี่ยนมามีสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น คิดหวังสิ่งใดก็สมหวัง ทางด้านศัตรูหมู่มารสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ก็จะเริ่มจางหายและหมดไป รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บด้วยที่จะทุเลาเบาบาง สุขภาพจะดีขึ้นทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจครับ ลำพังป่วยกายไม่ค่อยเท่าไหร่ รักษาหายได้แต่ว่าป่วยใจ จะยากหน่อยครับที่จะรักษาให้หายดีโดยเร็ว อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูจิตใจพอสมควร วิธีแก้ที่ดีคือ ใครที่ทุกข์ใจอยู่ ก็ให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆ ไปทำบุญทำทานไปร่วมบุญต่างๆ ก็จะช่วยให้สภาพจิตใจดีขึ้นครับ และยิ่งระยะนี้ดวงเริ่มฟื้นตัวจากร้ายกลายเป็นดี ระยะนี้ก็แนะนำครับ ให้ทุกท่านไปทำบุญทำทานทำบุญใหญ่สักครั้งในช่วงที่ดวงเริ่มฟื้นตัว เพราะจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตอย่าได้มาก้ำกลายอีก ทำบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้อโหสิกรรมให้กัน อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันอีก จากนี้ก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดราศีใด วันไหน หรือว่าปีนักษัตรอะไรก็ตาม แต่ถ้ากำลังดวงตก ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ ก็ขอแนะนำให้ลองไปปฏิบัติดูครับ ยิ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็ยิ่งต้องทำบุญทำทานให้มากขึ้น ไม่ว่าใครราศีไหน ควรทำกันให้ได้ทุกคนครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว จะช่วยเปิดดวงรับสิ่งดีๆ ต่อไปจากนี้ครับ เรื่องดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงมีเกณฑ์ต้องเดินทางเคลื่อนที่อยู่บ่อยขึ้นครับ คุณจะได้เดินทางตลอดทั้งเดือน ทั้งใกล้และไกล แต่ว่าเดินทางบ่อย คุณก็มักจะเจอเรื่องดีๆเกิดขึ้น หรือว่าเดินทางเมื่อใด ก็มักจะมีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆตามมา ไม่มากก็น้อยครับ เพราะการเคลื่อนที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้แช่อยู่กับที่ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับดวงชะตาของคุณในระยะนี้ครับ มันจะช่วยขับเคลื่อนพลังงานดีๆ ให้หมุนเวียนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ เงินทอง โอกาส ก็จะหมุนเข้ามาหาคุณง่ายขึ้น รวมถึงการทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่ได้ทำแบบซ้ำๆ จำเจ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีในระยะนี้ครับ ให้คุณลองหาโอกาสทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง ก็ไม่แน่ว่าคุณอาจจะฟลุก มีโชคแบบไม่คาดฝันก็เป็นได้ครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในระยะนี้ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้คนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ยิ่งถ้าคุณได้ไปพบปะผู้คนมากขึ้น หรือว่ามีการเดินทางติดต่อผู้คนอยู่บ่อยครั้ง ก็จะมีทั้งคนที่คุยกันได้ และคนที่ไม่ชอบหน้ากัน คือมันจะมีทั้งคนที่คุยกันได้ ถูกชะตากัน และอีกประเภท คือคนที่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยถูกชะตา เดือนนี้คุณจะได้เจอทั้งสองรูปแบบครับ ก็ต้องวางแผนรับมือกันให้ดีๆ เพราะว่าคนที่ไม่ถูกชะตา อาจจะมาขัดขวางบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณทำอะไรยากขึ้น เป็นปัญหามากขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ในระยะนี้ ทางด้านสุขภาพ ระยะนี้สุขภาพโดยรวมจะแข็งแรงขึ้น ใครที่มีปัญหาเจ็บป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมา อาจจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพมารุมเร้าอยู่ตลอด เครียดกังวลเรื่องสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป สุขภาพของคุณก็จะค่อยๆกลับมาแข็งแรงขึ้น โรคภัยไข้เจ็บก็จะทุเลาเบาบาง กลับมามีสุขภาพดีขึ้น รวมไปถึงสุขภาพใจด้วย ที่คุณจะมีความสุขทางใจมากขึ้น ชีวิตมีความหวัง จะมีคนมาให้กำลังใจมากมาย ก็เป็นเพราะว่าดวงดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างก็จะปรับตัวดีขึ้น รวมไปถึงสุขภาพด้วย